เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
เลขไมล์แท้เพียงแค่ สองหมื่นห้าร้อย กิโลครับ น้อยสุดในวงการกับเจ้า Honda Civic เอฟ อี นะครับ หลายคนเนี่ยถามหาโฉมนี้เข้ามาเยอะมากครับ วันนี้ผมมีเข้าใหม่หนึ่งคันสภาพสวยจัดใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับ ถ้าใครชอบสนใจอยากได้จัดเลยนะครับ ตัวนี้ครับผมเป็นเจ้า Honda Civic เอฟ อี ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตัวท็อปสุด หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo Plus นะครับ เลขไมล์คันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเพียงแค่ สองหมื่นห้าร้อย กิโลครับ เกียร์ออโต้เครื่องเบนซินรถสวยจัดเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ เป็นมือสองวันนี้ผมขายเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ ตัวนี้นะครับสามารถผ่อนได้ยาวแปดสี่งวดเลยครับ ถ้าใครชอบสนใจอยากได้ทักมาเลยครับ คันนี้นะครับผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ โคมไฟเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยมากครับ กระจังหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ของ Honda ครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้ สอง จุดเดิมจากโรงงานครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม เป็นยางของดันลอปครับ สเปคยางคันนี้ครับ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งหก และคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อด้วยครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก แอล อี ดี นะครับ โคมเดิมจากโรงงานดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดนะครับ และคันนี้ย้ำเลยว่าโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ วีเทค Turbo นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อัตราเร่งดีมากประหยัดมากครับ พามาชมช่องเก็บของด้านหลังครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับกว้างขวางมากนะครับ สามารถใส่ของได้เยอะนะครับ ถาดท้ายตรงรุ่นของ Honda Civic นะครับ และต่อมานะครับผมจะพามาชมนี่เลยครับ อ่างด้านท้ายนะครับเพื่อนมาชมกันเลยครับ เห็นไหมครับ อ่างท้ายนะครับมาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนนะครับ รอยซีลกาวขอบฝาโปรงเห็นไหมครับ รถเนี่ยไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมานะครับ คันนี้สภาพเดิมหมดจากโรงงานนะครับ ใกล้เคียงป้ายแดงมากเลยครับ โครงสร้างรอบคันนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนหรือซ่อมแซมมานะครับ รอยสันหลังด้านซ้ายด้านขวาเม็ดอาร์คซีลกาวเดิมหมดนะครับ รถคันนี้เข้าสู่ตลอดที่สำคัญเนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวครับ พามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆ คันนี้นะครับสภาพใหม่มากนะครับผมเทียบเท่าป้ายแดงลองส่องกันเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้น้อยมากครับ เพียงแค่ สองหมื่นห้าร้อย กิโลรับประกันเลขไมล์แท้นะครับ พวงมาลัย power multi function นะครับ มาพร้อมกับ Cruise Control Airbag หนึ่งใบนะครับ คอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงาน มีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องมองหลังครบเลยนะครับแอร์นะครับมาพร้อมกับแอร์ออโต้ดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับและเกียร์คันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์สวยมากครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ระบบ econ ครบเลยนะครับและตัวเบาะคันนี้นะครับเราได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับภายในเนี่ยเป็นสีเบจตัดกับสีดำนะครับใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้จัดเลยครับคอนโซลด้านซ้ายนะครับผมสภาพภายในคันนี้บอกเลยว่า luxury car มากนะครับดีไซน์สวยมากครับที่สำคัญนะครับริ้วรอยตำหนิคันนี้ไม่มีเลยครับพามาชมเบาะนั่งตอนหลังครับเพื่อนๆคันนี้นะครับเป็นเบาะนั่งสองแถวตอนนะครับนั่งได้ สี่ถึงห้า คนสบายๆนะครับตัวนี้นะครับภายในผมย้ำอีกครั้งว่าใหม่มากนะครับภายในเป็นสีเบจเกือบทั้งคันนะครับใครชอบทรงสปอร์ตสภาพใหม่ปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้ตอบโจทย์เลยครับเม็ดอาร์ครอบคันนะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมานะครับดูที่ประตูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์นะครับรูกลมแบนเรียบมองเห็นชัดเจนนะครับผมย้ำเลยว่าคันนี้เนี่ยใครชอบต้องจัดเลยนะครับเม็ดอาร์คด้านขวานะครับผมรูกลมแบนเรียบชัดเจนนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือพลิกคว่ำมานะครับดูที่โครงสร้างด้านหลังกันต่อนะครับรอยเม็ดอาร์นะครับมองเห็นชัดเจนนะครับผมย้ำเลยว่าคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันครับคันนี้นะครับสามารถเติมน้ำมัน อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า โซฮอลเก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยครับเพื่อนๆคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับประหยัดมากอัตราเร่งดีมากนะครับต่อมาดูเลยครับโครงสร้างรอบคันนะครับน็อตยึดฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในเดิมหมดจากโรงงานแก้มด้านขวาซุ้มหัวโช้ครอยหัวน็อตรอย คิว ซี เดิมหมดนะครับไม่มีการชนหรือซ่อมแซมมานะครับคานด้านหน้านะครับรอยพลาสติกรอย คิว ซี อยู่ครบหมดนะครับไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายน็อตยึดฝาโปรงด้านซ้ายซอกด้านในนะครับคันนี้สภาพเนี่ยใกล้เคียงป้ายแดงมากครับตีนกาวขอบฝาโปรงรอยเม็ดอาร์คแผ่นความร้อนอยู่ครบหมดสภาพแบบนี้บอกเลยว่าหาไม่เจอแล้วครับสรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Honda Civic คันนี้นะครับรถปี สองพันยี่สิบสี่ ครับรุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo Plus นะครับเลขไมล์คันนี้ย้ำอีกครั้งว่าน้อยสุดเลยนะครับเพียงแค่ สองหมื่นห้าร้อย กิโลรับประกันเลขไมล์แท้นะครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินรถบ้านมือเดียวสภาพสวยจัดราคาครับออกใหม่ป้ายแดงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับเป็นมือสองวันนี้ผมขอขายเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทคันนี้นะครับสามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวดเลยครับถ้าใครชอบต้องมาจัดครับเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันเลขไมล์แท้ครับและคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับเครื่องเกียร์นานสูงสุดหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลถ้าใครสนใจอยากได้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ